สินค้านี้ได้ผลิต ใน ถิ่นกำเนิดมากกว่า 40% ผมยกตัวอย่าง ในน้ำขวดนี้นะครับในน้ำขวดนี้เนี่ยสมมติว่าเราขายกัน10 บาท อ๋อไม่ได้เห็นยี่ห้อไม่เป็นไร สมมติว่าเราขายกัน10 บาทเนี่ยนะครับต้นทุนที่ต้องผลิตให้ได้แหล่งกำเนิดสินค้าก็คือ ถ้าสมมติว่า10 บาทเท่ากับ 100% สินค้าตัวนี้ต้องมีต้นทุนการผลิตแล้วจริงๆเนี่ยก็คือประมาณ4 บาท4 บาทก็เท่ากับ 40% 40 บาท4 บาทหรือ 40% เนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่า มันเกิดกระบวนการการผลิต เกิดกระบวนการมูลค่าเพิ่มในการผลิตสินค้าตัวนี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจ้างแรงงานการใช้ น้ำใช้ไฟ มีการวางแผนทางการตลาดมีการคิดคำนวณต้นทุนกำไรรวมไปถึง การขนส่งด้วย จากโรงงานไปจนถึงท่าเรือเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคือรวมแล้วมันมีมูลค่าอย่างน้อยที่สุดต้อง4 บาทขึ้นไป ถึงจะได้กฎแหล่งกำเนิดสินค้าของอาเซียน นะฮะตัวนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะว่าถ้าเราจะผลิตสินค้าที่มันไฮเทคขึ้นมาหน่อยเราต้องคำนึงถึงในเรื่องการใช้วัตถุดิบการใช้แรงงานการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร พวกนี้ผลิตแล้วได้แหล่งกำเนิดสินค้าหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันเป็นสินค้าเกษตรโอเคพวกนี้ส่วนใหญ่เราเข้าใจว่ามั่นใจได้เลยว่ามันจะต้องเป็น ได้กฎแหล่งกำเนิดสินค้าโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะครับ โอเคพอถึงตรงนี้นะครับเราถึงจะไปในเรื่องของ Form D กับ Self-Cert ได้ เหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปเรื่อง Form D กับ Self-Cert แล้วเพราะฉะนั้น ปูพื้นมาแล้วลาดยางลาดซีเมนต์ให้แล้วนะครับต่อไปก็อย่างด่วน นะฮะเพราะฉะนั้น Certificate of Origin ของอาเซียนจึงมีอยู่2รูปแบบนะครับทุกวันนี้ก็คือว่า เขาเรียกว่า Form D ก็คือเอกสารพวกนี้ท่านจะต้อง rekey ข้อมูล ก็ต้องบอกว่า rekey ข้อมูลนะทุกวันนี้ก็คือยื่นข้อมูลไปทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปที่กรมการค้าต่างประเทศ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จถูกต้องตามกฎแหล่งกำเนิดสินค้า ตามระเบียบอะไรทุกอย่าง กรมการค้าต่างประเทศก็จะปริ้นเอกสารออกมาแล้วก็อนุมัติ Form D มาให้ผู้ส่งออกผู้ส่งออกก็เอาเอกสารนี้แนบไปพร้อมกับเอกสาร shipping document ที่เอ่ยถึงเมื่อกี้นะครับส่งไปที่ประเทศปลายทางเพื่อนำเข้าและลดหย่อนภาษี แต่ขณะเดียวกันรูปแบบใหม่ ผู้ส่งออก บอกว่าโอเค รู้ในเรื่องการส่งออกรู้ในเรื่องกฎแหล่งกำเนิดสินค้ารู้ในขอบเขตของ FTA รู้แม้กระทั่ง Form D มันทำยังไงอะไรพวกนี้ท่านบอกว่าไม่เอาละยื่นผ่านเจ้าหน้าที่บางทีมันก็มีข้อจำกัดใช่ไหมวันหยุด วันหยุดเทศกาลยาวๆอย่างเงี้ยสงกรานต์ปีใหม่เงี้ยกว่าจะได้เอกสารฟอร์ม D หรือว่าเอกสารฟอร์มอื่นๆไปให้ทางต่างประเทศเนี่ยท่านรอไปเถอะ 4-5 วันไม่ทันเนี่ยสินค้าไปถึงแล้วแต่ฟอร์มไม่ไปเนี่ยเขาก็ผ่านพิธีการศุลกากรไม่ได้ มันก็จะเป็น ค่าภาระเขาเรียกว่าเลนเกิดขึ้นที่ประเทศปลายทาง ก็คือปลายทางก็จะเก็บชาร์จมาที่ผู้ส่งออกอีกมันก็เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยถ้ามีพื้นฐานในเรื่องฟอร์มดีมีความรู้ในเรื่องของกฎแรงกำเนิดสินค้าอยู่แล้ว ท่านเป็นผู้ ออกฟอร์มด้วยตัวเองเลยที่เขาเรียกว่า Self Certification อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับตัวสีแดงๆ EPCI เนี่ย ก็ สมมติว่าเป็นผู้ส่งออกนะฮะรู้กฎระเบียบเข้าใจพวกนี้ดีเราก็ทำการ ออกเอกสารตัวนี้เองเลย นะฮะขั้นตอนก็ไม่ยากไม่ง่ายนะผู้ส่งออกมีทางเลือกอยู่2ทางนะครับคือทั้งสองอย่างมันทำไปพร้อมๆกันในขณะนี้นะครับคือท่านจะใช้ฟอร์ม D ก็ได้ ท่านจะใช้ Self Certification ก็ได้แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมการค้าต่างประเทศเพื่อตรวจพิสูจน์ แล้วก็ดูคุณสมบัติของผู้ส่งออกก่อนว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน อย่างฟอร์ม D ก็ลงทะเบียนทำบัตร ยื่นต้นทุนการผลิตสินค้าปกติท่านก็มี invoice แล้วก็มี BL เข้ามาเกี่ยวข้องเวลาไปยื่นขอฟอร์ม D นะครับแต่ถ้าเผื่อเป็น Self Certification นะครับท่านก็ต้องลงทะเบียนเป็นผู้